สวัสดีครับ ผม My Mate Nate นะครับ แล้ววันนี้คือรายการอาหารแรกที่เราเคยทำในช่อง My Mate Nate คือครัวคุณเนท คือวันนี้ผมอยากจะมาถามอาหารฝรั่ง ผมจะสอนตั้ง แล้วหลังจากที่เราทำอาหารเสร็จแล้วเราจะเอาไปให้แฟนลองชิม เขาจะเป็นตัวทดลองว่าอาหารนี้มันอร่อยหรือไม่
เดี๋ยวเรียกแฟนมาตัวทดลอง
<laughs> คือถ้าเราทำเองและกินเองก็
เราจะชมตัวเองใช่ไหม
นั่นแหละ เราต้องการคนที่ไม่เกี่ยว วันนี้เมนูที่เราจะทำคือเมนูที่ผมกินเยอะมากตอนที่ผมเป็นเด็ก คือแม่จะทำให้หรือตอนที่ช่วงพักเรียน ผมจะทำเองแบบเยอะมาก มันเรียกว่า grilled cheese รู้จักไหมตั้ง
เออเคยได้ยินนะเคยได้ยินนะแต่
grilled cheese
จำหน้าตาไม่ได้มันเป็นคล้ายๆขนมปังวะ
ใช่มันมีขนมปังนั่นแหละ โอเค พร้อมไหม grilled cheese มีส่วนผสม มันง่ายมากเลย เรามีหนึ่งขนมปัง bread เดี๋ยวผมจะสอนภาษาอังกฤษไปด้วย cheese นั่นแหละมันเรียกว่า grilled cheese <laughs> สามเราต้องการเนยนิดนึงและ อันนี้มันแล้วแต่ถ้าอยากจะเพิ่ม คือจริงๆแล้วอันนี้ไม่จำเป็น แต่ผมอยากจะเพิ่มวันนี้คือ pepperoni
มันคืออะไรไม่เคยกิน
คนเคยกินพิซซ่า pepperoni ไหม
เคยกินเปปเปอโรนี่แต่อะไรสลามนี่มันคล้ายๆกันเหรอ
คล้ายๆกันเลย
อ๋อ
แค่นั้น โอเค อันนี้เรียกว่าอะไรนะตั้ม
กระทะ
กระทะ skillet this works โอเค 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 ฉะนั้นอันนี้เรียกว่าอะไร spatula
อ่าตาหลิว
ตะหลิว
รู้จักสำนวนนี้ไหมเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
ไม่รู้จัก สิ่งแรกที่เราต้องทำคือทำให้หรืออะไรกระทะ
กระทะร้อน
pan กันไม่ต้องทำให้มันร้อน เออเนี่ยแล้วเราจะใส่เนย แต่เดี๋ยวเราเพิ่งทำให้มันร้อนต้องรอก่อน
ในรู้เปล่าวิธีทำให้ร้อนคืออะไรหรอวะ
ตาใช่ไหม ไอ้ซัดเดี๋ยวแล้วเราต้องการ knife knife แปลว่าอะไรตั้ง
มีด
มีด knife คือเหมือน grilled cheese มันเหมือนแซนด์วิชนะครับก็เราต้องการขนมปังสองแผ่นสองแผ่นสองพัน
สองแผ่น
สองแผ่นโทษทีนะครับ เรื่องคำศัพท์เรื่องอาหารผมไม่เก่งมาก
โอ้เดี๋ยวขนมปังมันไม่ใช่ขนมปังแบบปกติทั่วไปใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ทั่วไปได้แต่ผมซื้อชิ้นใหญ่เพื่อรายการครัวคุณเนทนะครับ โอเค คือ แรกเราต้องใส่เนยนิดนึงในกระทะ ที่จะรู้ว่ามัน โอ้
เราเปิดตัวได้ดี
เราต้องใส่เนยในทางสองแผ่นเออเฮ้ยทำไมมัน
มันเย็นอยู่
อ๋อ
ใช่เพราะมันเย็นอยู่เดี๋ยวทำอาหารเป็นจริงไหมเนี่ย
เป็นเนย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 ได้
<laughs> ทำไมเดี๋ยวทำไมมันเป็นงี้วะ
โอเค
ส่วนมากนอกจาก grilled cheese เนี่ยเน็ตทำเน็ตชอบอะไรอย่างอื่นไหม
ผมชอบอะไรเยอะมากเลย
เหรอว้าว อยากชิมบ้างอยากชิมบ้าง
เดี๋ยวถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกระทืบไลค์แล้วถ้าเราถึงยอดไลค์50,000เราจะทำรายการอาหารอีกเนาะแล้วเราจะทำแบบอาหารฝรั่งเย็นเกินมั้ง
ใช่มันเย็น
ละลายหมดแล้ว เอาอีก
เน็ตรู้เปล่าว่าแบบวิธีทดสอบ ให้รู้ว่ากระทะร้อนไม่ร้อนมันมีอีกวิธีหนึ่งนะ
ว่า
เอานิ้วเข้าไปแตะกระทะ
เชิญครับ มันร้อนไหม
จะไม่ห้ามเลยเหรอ
<laughs> เราจะเอาขนมปังแผ่นหนึ่งฝั่งนี้มีเนยฝั่งนี้ไม่มีฝั่งที่มีเนยครับเราจะวางบนกระทะ โอเคแล้วจากนั้นเราต้องหยิบชีส ตอนนี้เราต้อง
รีบ
รีบนิดนึงโอเคชีส ประมาณนี้
โอ้น่ากินอ่ะ
โอ้มันเยอะมากโอ้ร้อนร้อน โอเคเห็นไหมเรามีชีสแล้วหลังจากนั้นเราจะใส่ซาลามี่หรือมันคล้ายๆเพปเปอโรนีนั่นแหละ เปิดไม่ได้เพราะว่าผมโดนเนยแล้ว ได้แล้วแต่จริงๆแล้วนะส่วนมากผมจะใช้ขนมปังธรรมดาผมไม่เคยใช้ขนมปังแบบหนาขนาดนี้อาจจะออกมาพลาด
โอ้โหมันใหญ่มากเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะวางตรงนี้ หนึ่ง แล้วชิ้นที่สองโอ้มันหอมมากเลย น่าจะพอเนาะ
โอ้โห
โอเคแล้วหลังจากนั้นเราจะเอา แผ่นที่สองเนยเนาะเนยฝั่งนี้เอาวางข้างบนปุ้ง
แค่เนี้ย
แค่นี้
ปุ๊จริงๆแล้วอาหารฝรั่งก็ทำไม่ค่อยยากนะจริงๆอ่ะ
How do you flip it? เราต้อง flip it.
เราต้องกลับ
ฮะ
กลับด้าน
กลับด้านกลับด้าน วิธีที่เรารู้มันเสร็จแล้วคือข้างนอกขนมปังมันจะ สีน้ำตาลมันยังไม่ดำถ้ามันดำมันไหม้
ถ้าดำนี่ต้องทำแบบต้องทำแบบผมใช่ไหม
<laughs> ใช่ชีสกำลังละลายข้างใน
ว้าว โอ้มันเริ่มแล้ว
โอเคเอาใหม่เอาใหม่
หอมมาก
เห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มสีน้ำตาลนิดนึง โอ้ย หวังว่าคุณแฟนจะชอบมากเลย เพราะว่าผมตั้งใจทำให้เขา
นอกจากทำอาหารแล้วอย่างอื่นเน็ตชอบทำอะไรบ้างแบบเวลาว่าง
เล่นกีฬาผมชอบกีฬามากเลย
ๆชอบกีฬาอะไร
ทั้งหมดฟุตบอลบาสเกตบอลแบดมินตัน อะไรก็ได้
เอาแบบเอาเป็นแบบกีฬาโปรดสุดเลยโปรดปานที่สุด ตอนเด็กๆ
ที่ชอบแบบเล่นมากสุด
ใช่ใช่
น่าจะเป็นฟุตบอล
ฟุตบอลอ๋อ
ใช่เดี๋ยวใส่เนยในตู้เย็นเดี๋ยวมันกำลังละลายเพื่ออู้ ฝั่งนี้เสร็จแล้ว
โอ้เสียงมันแครกมากนะมันกรอบมากนะ
อู้อันนี้เกือบไหม้นะ เกือบไหม้เกือบแต่ยังไม่ไหม้ อันนี้คือหนามากขนมปังนี้
ใช่น่าจะใช้เวลานานโอ้ชีส ดูชีสดูชีส
ชีส
โอ้เยิ้มเยิ้ม
เริ่มละลาย เริ่มแต่กลัวมันจะโดนไหม้ก่อนเพราะว่าขนมปังนี้แบบหนามาก โอ้โอเคมันเสร็จแล้ว จาน นั่นต้องขั้น จานนี่แหละ โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ yeah hello โอเคนี่แหละนะครับนี่คือ grilled cheese
สำหรับสายชีสแน่นอน
เนี่ยข้างในมีชีสที่ละลายไป อุ้ย
อุ้ย
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาไปให้แฟนกิน โอ้ย
อืม
มันร้อนโอ้โอ้โอ้มันร้อนYeah
อืม
โอเค หอมเลย
ใช่
หอมไหมแฟน เรามีอาหารมาให้กิน นั่นคือ นี่แหละเอา grilled cheese มาให้เธอ มันดูดีมากข้างในมันมีชีสมันมีเพปเปอโรนี่
อะไรเนี่ย ทำไมมันดำจังอะ
อ้าว เพราะว่า มันควรจะเป็นอย่างนี้แหละ Speechless มันอร่อยขนาดนั้นเลยเขาไม่รู้จะพูดอะไรเอาอีกตรงนี้
โอ้ยแมว
แมวมาแล้วเอาตรงนี้ที่มีชีสเยอะ
อืม
โอ้แมวมาแล้ว
อืม
ขอโทษนะโอเคลองดูตรงนี้ โอ้ มันอร่อยเกินเขาไม่รู้จะพูดอะไร โอเครสชาติเป็นยังไงนะเธอ พูดตรงเอาตรง
มันรสชาติที่ชัดมากคือขนมปังกับเนย
แล้วเดี๋ยวผมขอลองกิน
มันไม่มีอะไรพิเศษอะ เหมือนชีสก็ไม่ค่อยเยอะอะ เปปเปอโรนี่ก็
ใช่
เฉยๆอะ
มันน่าจะเพราะว่า
เพราะว่าอะไรอีก
ขนมปังนี้หนามากเลยส่วนมากคงจะใช้ขนมปังธรรมดาแต่นี่คือแบบหนามากไม่ขนมปังเยอะเกินไปชีสน้อยเกินไปตั้งลองชิม
ไหนลอง
แล้วผมไม่ปล่อยให้คุณกินเอง
ฝีมือมาเป็นเน็ต
<laughs> โอ้ฝั่งนี้มีชีสเยอะเอาใหม่ฝั่งนี้มีชีส
เอาแมว
เดี๋ยวผมป้อนให้ เออฝั่งนี้ดีกว่าเยอะ
รสชาติเหมือนกันแหละ
อ้อเดี๋ยวเธอลองกินฝั่งนี้ กิน มีชีสเยอะกว่าใช่ไหม ดีขึ้นไหม <laughs> ตั้ง
อืม
ความคิดเห็น
สำหรับที่ใครใส่ชีสนะ อร่อย
รายการครัวคุณเน้นคงจะพลาดไปแล้ว เราควรจะทำตอนที่2 ไหม
EP แรกก็พลาดเลย
EP แรกพลาด เราควรจะทำ EP 2ไหมหรือแค่หยุดรายการก่อน
คือเนทพูดตลอดเนาะว่าเนททำกับข้าวอร่อย
เออ
ทำได
จัง้เลยทำมัน
วันนี้ซื้อส่วนผสมผิดไง
ก็อร่อย อันนี้ ซื้อส่วนผสมผิดมา2 รอบแล้วนะ คราวที่แล้วมักกะโรนีชีส
ไม่ต้องเล่าให้ฟังตั้งเป็นยังไง
คราวที่แล้ว คราวที่แล้ว
ตั้ง
อร่อยครับผมอันนี้ไม่ได้อวยนะในสำหรับตั้งไม่ได้อวยคือมันอร่อยคือแบบว่าขนมปังมันหนามันหนามันแล้วมันแบบมันได้
เออ อ่าฮะ
feel ความเขาว่าหนาหนึบอะหนาหนึบแล้วมันจะ หนาหนึบแล้วมันจะหนาหนึบ <laughs> ตดทางนี้หนาหนึบแล้ว
อะไร ไม่ต้องเล่าให้ฟัง
เราจะมีเรื่องเล่าให้ฟัง
โอเค
จะมีเรื่องเล่าให้ฟัง
แต่สำหรับวันนี้
จะมีเรื่อง
แค่นี้เจอกัน
เอาเต้ามา ไม่เร็ว
No no ไม่ต้องเล่าให้ฟัง
เราจะเล่าให้ฟังว่าครัวคุณเนทอะ
<laughs>
คุณเนทเคยทำมักกะโรนีชีสจากชีสจากมักกะโรนีชีสกล่องใช่ไหม
ผมคืนไม่ได้
แล้วคุณเนทอร่อยไหมคะ
อร่อย
ขนาดเป็นชีสกล่องมักกะโรนีกล่องอะ
โอเคพอแล้ว
แล้ว เป็นยังไงสุดท้ายกินไปกี่คำ
หนึ่งสองคำ
แล้วที่เหลือทำไมคะ
เททิ้ง
ทิ้ง <laughs> โอเคสำหรับวันนี้มีแค่นี้ถ้าเกิดคุณชอบและอยากให้เราทำรายการอาหารต่อ กระทืบไลค์นะครับแต่ คงจะไม่ทำอีกนานมั้งไม่ก็ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าผมทำอาหารไม่เป็นไม่เก่ง
งั้นครั้งต่อไปไม่ต้องให้เขาชิมนะ
ไม่เธอต้องชิมทุกครั้งเลย โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ